วันนี้มาถ่าย เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ เรามาฉีดวัคซีนเข็มที่2ครับ เข็มแรกฉีดไปแล้วตอนวันเกิดพี่เคส วันนี้จะมาฉีดเข็มที่2ที่สถานีกลางบางซื่อ ตอนนี้นั่งรอนะคะ กรอกเอกสารก่อน กรอกแล้ว มีบัตรประชาชนแล้วด้วย สีเขียวนะลูก <laughs> ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้รอคิวลูก เย้ เดี๋ยวแม่จะเก็บภาพพวกเราไง เอาไว้ไปลง นี่รอคิวฉีดวัคซีนนะคะ โอ้โห ชิลมาก วันนี้เด็กเยอะค่ะ เด็กเยอะ วันอาทิตย์ด้วยมั้งคะ คนก็เลยเยอะ นี่ เยอะมาก ใครมาก็ แต่ว่าไม่ช้านะคะ รวดเร็วทันใจ 1 2 3 เตรียมฉีดวัคซีนค่ะ <laughs> พวกเรามาฉีดวัคซีนเข็ม2กันนะคะ <laughs> ใครฉีดก่อนดี คัปเปอร์เหมือนเดิมคัปเปอร์เก่งมาก จะถึงคิวแล้วค่ะ นี่พร้อมมากเลย ไหน2 นิ้วใช่ไหม2 นิ้ว นี่ วันนี้มาเข็ม2ค่ะ คัปเปอร์นั่งก่อนครับ ดูการ์ตูนได้ลูก ไม่หรอก2 นิ้วลูก2 นิ้ว เข็ม2ค่ะ รวดเร็วทันใจ เก่งมากเลย
อ้าวเขาพี่มานั่ง
มาจิรัติการครับ คัปเปอร์รอแป๊บนึง
พี่ก็นั่งเลย
เออ
แต่ต้นทาง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไปนั่งนั่งลง
ไม่มองครับดูการ์ตูนครับ
พี่เกดมองพี่เกด
ขอเลขขอ2 นิ้วหน่อยครับฟี่ โชว์2 นิ้วหน่อยลูก เออ ไม่ร้องครับ ไม่ร้อง ไม่ร้องครับ ร้องทำไมล่ะลูก คอฟฟี่ดูการ์ตูนครับ <laughs> ทำไมวันนี้ร้องล่ะลูก
คนเยอะ
ครั้งที่แล้วไม่เห็นร้องเลยลูก2 นิ้วแล้วเลข2แล้ว เลข2 2 นิ้ว2 นิ้ว เออ <laughs> คัปเปอร์เก่งมากไม่ร้องเลยลูกฮะ
ถ้าสีเข็มสามแม่เอายาแก้ปวดมาเลยนะ
โอเคครับ
มันปวดมากเลยมันแรงให้
มากอดแม่มา กอดแม่มา รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พี่เคสขอ2 นิ้วหน่อยค่ะ2 นิ้ว2 นิ้ว <laughs> เหมือนมดกัดเลย
กัดอะไรอ่ะแม่ ตอนนี้มันปวดแล้วอ่ะ
<laughs> ไปนำพ่อนำไปนั่ง ไป มาอย่าพึ่งว่ะไปนำพ่อไปก่อนลูกพ่อนำไป ขอบคุณนะคะ <laughs> ไปเลยพี่เคสแขนไม่เป็นไรเดินดีๆเลยลูก
เจ็บแม่ เจ็บคนนี้หมอมือหนัก
เหรอ
ไม่เหมือนหมอคนที่แล้วเลยอ่ะ
อืม